สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
บุก เป็นชุดชุด
วันนี้นะครับนะช่างยันก็จะมาเล่นเกมบุกเป็นชุดๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า เกมบุกของช่างยันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ จับคู่มาเจออ้าว เจอกับสายันเจอกับตัวเองหรือเปล่าเนี่ย นะขำๆนะครับเพื่อนพี่น้องนะ คู่ต่อสู้เขาชื่อ สายันนะครับผมช่างยันอ่า รูปทรงตรงนี้นะครับนะคุณสายันนะคุณสายันก็ เป็นรูปอะไรเอ่ยนะครับเป็นซ่อนรูปขึ้นมานะเปิดเบี้ยคู่ริมขึ้นมา ผมนะวันนี้ ดูแล้วนะครับเปิดเป็นม้าโยงขวาไม่ได้นะฮะ เพราะตำแหน่งเบี้ยคู่ริมนะสองตัวที่เขาเปิดมานะครับ ทำให้ผมเปิดเป็นม้าโยงขวาไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยต้องเล่นเป็นแนว ม้าเทียมนะครับนะ ก็ หมากรุกก็ต้องเล่นตามรูปนะครับนะเพราะว่าเราไปรันรูป นะเขาเปิดเบี้ยตรงนี้เข้ามานะ จะทำเป็นม้าโยงขวามันไปไม่ได้นะ มันจะเสียจังหวะไปหมด วันนี้ก็เลยต้องใช้ม้าเทียมรับไปก่อนนะครับนะ แก้ไขสถานการณ์กันไป ตรงนี้เขาก็ปิดด้านขวามือไปก่อนเลยนะ อือหือปิดด้านขวามือนะ เขาจะขุนมาเก็บด้านขวาหรือเปล่านะ ตรงนี้นะ ก็เปิดเบี้ยเข้าไปนะ ทำลายโครงสร้างเบี้ยของเขาบ้างนะเขาก็กินตัดเข้ามานะเบี้ยนอกเบี้ยในตรงนี้เขาก็ยังอยู่ในตำราอยู่นะฮะกินเบี้ยนอกไอ้เบี้ย เบี้ยในนะ กินตัดในนะยังเป็นตัวในอยู่นะครับ โอ้โหเปิดแบบนี้นะ ม้าขวาเป็นม้าที่บุกหน้าดูนะครับเพื่อนๆฮะ ตอนนี้ผมก็ต้องรับไปก่อนนะครับนะ รับไปก่อนมีโอกาสเมื่อไหร่ก็เราค่อยๆบุกเข้าไป แต่นี้เขาก็กินตัดเข้ามาอีกแล้ว กินตัดเข้ามานะ ตำแหน่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะผมไม่ใช้เบี้ยกินนะครับนะ เพราะถ้าใช้เบี้ยกินเนี่ยเขาจะใช้ม้ามายืนแท่นนะสวยงามนะครับโอ้โหแล้วโคนสองตัวด้านหลังเรานี่ติดกันอยู่ตรงนี้นะไปไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้เวลาหมุนตัวกันกันอีกเยอะนะฮะ แต่นี้ก็กินต่อมาเข้าไปเลยนะฮะ ต่อม้าเข้าไปในแต้มตรงนี้นะ เพื่อต้องการให้เขากินม้าอ่าให้เขากินม้าเราก็ใช้เม็ดกินเข้าไปนะครับนะ เราก็จะได้นะพื้นที่ขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับ ก็แต้มนี้ไม่ใช้เบี้ยกินอยู่แล้วนะครับนะบอกเพื่อนๆไว้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับ โอ้โหเขากินตัดเข้ามาหมดเลยนะครับอืมจะไงล่ะครับ เอากินด้วย แบบนี้ก็ขึ้นไปโอ้ เขากินแลกกับเราหมดเลยด้านขวามือโอ้โล่งดีจังเลยนะครับ อืมดูตัวก็ ยังเท่ากันอยู่นะ เพียงแต่ว่าเราได้พื้นที่ขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ แต่นี้ก็มากดขุนเอา ขุนออกมาแบบนี้นะฮะ มาออกมาแบบนี้ก็ โคนขึ้นไปนะ สร้างพื้นที่นะพื้นที่ในการเดินเข้าไปอีก โอ้เรือเข้ามาล้วงหลังบ้านแล้วก่อนนะครับก็ต้องหลบก่อนนะครับ อืมเรือเขาได้ออกของเจ็ดก่อนนะแต้มนี้นะ มากดเราอีกอีกลำแล้ว ตอนตอนนี้เราก็กดเข้าบ้างนะเขากดเราเราก็กดเขาบ้าง เอาแล้วเขาเขาจะเปิดหน้าบ้านแล้ว เขาจะเปิด เม็ดแล้ว หลบก่อนดีครับนะแต้มนี้อยู่ไม่ได้นะครับต้องหลบ ขุนก่อนนะครับ โอ้โหแต้มนี้เขาแทงเบี้ยเข้ามาได้อีกแล้วนะครับอือหือ เมื่อเขาแทงแบบนี้ก็กินตัดเข้าไปเลยเบี้ยแรก โคนแรกเอาเบี้ยไปนะสวยงามแล้วก็โคนกินเข้าไปอีกทีนึง อือหือ แต้มแบบนี้นะฮะเพื่อนๆนะคิดไว้แล้วนะฮะคิดไว้เหมือนกันนะครับ อ่าเขาถอยม้ามาผูกนะ ถอยม้ามาผูก แต่นี้มีเอาเรือมาจับนะ เรือมาจับโคนอีกตัวหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ ทีแรกว่าจะเอาโคนกินก่อนเลยนะครับผมว่ามันไม่ดีนะเพราะจังหวะเขาเอาเรือตีลุกด้านหลังได้นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนใจนะเอาเรือมาผูกก่อนดีกว่านะมากดขุนอีกตัวดีกว่านะครับ ว่าแล้วก็เอาเรือนะ มากดขุนไว้อีกตัวหนึ่ง โอ้เขาก็กดขุนแล้วเหมือนกันนะเราก็เปิดไม่ออกโคนที่นี่เราก็เปิดไม่ออก แต่ผมเห็นจังหวะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ทิ้งให้ โอกาสนี้หลุดลอยไปนะครับบุกเป็นชุดๆก็เอาเรือกินเข้าไปกวบก่อนเลย โอ้ แล้วก็เรือกินลุกเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหแล้วก็กินโคนเข้าไปอีกทีนึง โอ้ชุดนี้คุ้มนะครับ เรือแรกได้สามตัวเลยนะ บุกเป็นชุดแต้มนี้นะ โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้ก็ นับตัวดูก็ ม้าเม็ดนะม้าเบี้ยเม็ด โคนนะโอ้โหสู้เรือเอาจัดไปจัดไป แต่ตรงนี้เขาก็พยายามไปผูกเบี้ยนะไม่ให้เรากินนะ ก็ เอา ขุนเลือกโคนดีขึ้นไปดี ขุนไป ขึ้นไปบี้เขา อืม เขาเรือลำนู้นตีลุกทำไง ก็ต้องเด้งกลับมาอีกเนาะ อืมไปแล้วนะเดินไปแล้ว โอ้เขาพยายามจะละลายเบี้ยตรงนี้ออกนะ ผมก็ตีลูกเข้าไปก่อน ตีลูกเข้าไปก่อนเอาลงไปลงไปของแปดแล้ว ลงไปของแปดก็ เราก็เอาเรือไปยึดคลองเจ็ดไว้นะมาให้คุณขึ้นมาอือหือ ก็เอาเรือมาจับโคนก็ เม็ดเข้าไปนะ ผูกไว้ก่อน เม็ดผูกไว้ โอ้เรือมาลำนี้นะไม่มี ไม่มี ปัญหาอะไรนะเพราะว่า เพราะว่าเรือเราผูกอยู่ ก็ตีลูกอีกแล้วนะก่อกวนนะก่อกวนก็ ลงมาจับเรือไปเลยนะ ลงมาจับเรือไว้ อ้าว <laughs> กินสองเราซะแล้วนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โหตัดสองแต้มนี้นะ เบาลงไปเยอะเลยนะ ตรงนี้เราก็ต้องนะมากินเบี้ยอีกแล้วนะครับนะ เขาเอาเรือมาจับม้า ก็ต้องถอยนะครับนะ ถอยแล้วก็ต้องไปพยายามลุมไปกินเบี้ยก่อนนะ แต่คุณเขาก็ยังขึ้นมาไม่ได้นะเขาอยู่ อยู่คลองแปดนะ ตรงนี้ก็ใช้ม้ามาไล่เรือก่อนนะครับ เขาก็มาจับ กินเบี้ยเราก็ขุนเสริมเข้าไป ขุนเสริมเข้าไป อ้อจับกิน หมาอีกแล้วนะครับ ก็ หมากลับมากินเบี้ยไปนะได้มาละหนึ่ง เขาแทงเข้ามาก็กินไปเลยครับนะปลดภาระกันไป อ๋อเขามาสอดไส้กินคืนนะไม่เป็นไรครับก็ ไป เบี้ยไปไง นะขุนไป นะก็เพียงพอนะครับนะ เบี้ยสีตัวหนึ่งก็ยังพอไล่อยู่นะครับนะ ก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ หงายเข้าไปนะ ก็ตีลุกก็ตีไป นะ ตีลุกก็ หลบไปทีนะ ตีอีกตีไหม ตีอีกก็ลงไปนะ ก็ตีแบบนี้ก็ อ่าเราก็ค่อยๆไปนะครับค่อยๆมุดเข้าไปหาเขา อืมเขาก็พยายามไม่ให้เรา เข้าไปหาเขาง่ายๆนะ แต่นี้เขาก็ใช้เรือมามากันอะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมดูแล้วนะกำลังไม่พอนะ ก็ดันเบี้ยขึ้นไปหงายเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เอามาเยอะๆนะ เวลาเยอะนะเหลือ ตรงนี้เขาใช้เรือมากดเบี้ยตีลูกอีกแล้ว มา บังไว้เป็นอาบังไว้ แบบนี้ก็รอเวลานะครับรอเวลากำลังของผมเนี่ยเข้าไปหาเขานะเขาก็ต้องรอเราอย่างเดียวนะครับ แต่นี้เขาก็นับได้แล้วนะให้เขานับไป เขาก็เริ่มนับนะ น่าดึงขากางเกงแต้มนี้อีก ไม่ใช่ไม่ให้เราเอาเรือออกไปใช้น่า ก็ไม่ใช่เรือก็ใช้ขุนแทนแล้วกัน นะ ขุนเข้าไปอีก ก็ตีลุก ตีอีกไหมตีอีกหมาปิดอืม นะมาดึงอีกแล้วดึงตรงขากางเกงอีกแล้วไปขึ้นไป อืมพยายามโยกโยกขุนไปบ้างนะ โยกขุนไปแล้วก็ เอาขุนขึ้นไป ไปทางไหน อ๋อไปซ้าย ไปซ้ายเหรอ เอาขุนไปตามไป ไปอีกไหม ถ้าเขาออก ด้านซ้ายมือนะครับก็เบี้ยลอยลุกนะครับก็กินเรือนะครับ แต่นี้เขาคงจะเห็นนะฮะ ขยับไป ขวามืออีกแล้วนะครับ อืมรู้สึกว่า ปลายกระดานเกมนี้นะฮะ ผมจะไล่ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะเดินวนไปเวียนมาอยู่เนี่ย เออ น่าจะจนตั้งนานแล้วไม่จนสักทีนะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกกันนะครับบางทีเพื่อนๆนะหรือหมากมันเยอะเกินไปอ่ะขึ้นไปแบบนี้อีกแล้ว ทิ้งให้เขากินไปเลยเบี้ย เขาไม่กินอีกฮะ เออนะฮะเขาก็ไม่ยอมกินเอาขุนมาอีกแล้ว โถ่เอ้ยเอาขุนมา เมื่อกี้นะเอาม้ามาล็อกก็ได้นะ ม้ามาล็อกแล้วก็สอดไส้คาราเมลโอ้โห ช่างยันเอ้ยมองไม่ได้เรื่องเลยนะมองไม่เห็นนะ เดินเหมือนเดินเล่นไปวันเนี้ยฮะเอา ตีลูกไปทีนึงเอา เออตีลุกไป เรื่องเรื่องจะเอาเบี้ยมาด้วย เอ๊ะเอาเบี้ยมาอยู่ตรงกลางดีไหมอืมอืม แบบว่า เคยเป็นไหมครับเพื่อนๆนะบางทีตัวมันเยอะจัดนะผมไม่รู้จะเดินอะไรไม่รู้จะเอาตรงไหนไปไอ้จนมันก็จนนะครับแต่ว่ามัน มันไม่ได้ดั่งใจนะมันมันช้าเหลือเกินนะฮะช้ามากนะครับ แต่ตรงนี้เขาก็กลับมาอีกแล้วนะปะ เอาเบี้ยไงเข้าไปอีก คู่ต่อสู้เขาก็พยายามตื้อหน้าดูนะครับดีนะครับแบบนี้นะฮะเพื่อนๆฮะทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ การที่เราได้หนีนะฮะการที่เราเป็นฝ่าย เป็นรองเนี่ยแล้วเราได้หนีเนี่ยเราก็จะศึกษาวิธีการไปด้วยไปด้วยนะฮะมันก็ยังได้หลายทีเห็นไหมคู่ต่อสู้สามารถ หาตำแหน่งหาการเดินได้หลายทีนะถ้าเราเล่นแล้วเรากดยอมแพ้เนี่ยเราก็จะไม่รู้วิธีการหนีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่าน นะ ที่อาจจะเป็นมือใหม่บ้างนะครับหรือมือเก่านะครับ ถ้ามือเก่าก็ต้องขออภัยนะครับนะช่างยันก็ พยายาม จะแนะนำนะแนะนำน้องๆบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อให้ บางบางท่านที่เข้ามารับชมใหม่หรือมือใหม่เนี่ยเกิดมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นะ ช่างยันก็เป็นแค่นักหมากรุกมือยูทูบเบอร์นะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะแต้มนี้นะอ๋อมองเห็นแล้วเออวนไปวนมาแต้มนี้หลายทีแล้วนะครับเนี่ยที่มองไม่เห็นนะครับแต้มนี้ถึงตาจนแล้วนะครับตำแหน่งตรงนี้นะฮะ โอ้โห นี่นะถึงตาจนจริงครับเอามากลับมาตีลุกแล้วก็เอาเรือมา ลุกสอดไส้คาราเมลนะครับ คุณสายันก็ ยอมแพ้ไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับท้ายคลิปนะครับ ก็ช่างยันพยายามจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมทุกๆวันนะครับถ้าวันไหนไม่ได้ชมนะฮะต้องขออภัยนะฮะอาจจะติดภาระการงานหรือว่างานลาดงานหลวงเหนื่อยเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย